พระคาถาชินบัญชร ตั้งนะโม 3 จบก่อน แล้วระลึกถึงสมเด็จพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี ปุตตะกาโมละเภปุตตัง ธนกาโมละเพตนัง อัตถิกาเยกายยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวัณโณ มรฌังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ 1. ชยาสะนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหะ นังจตุสัจจาสะพังระสัง เยปีวิงสุนราสภา 2. ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสสรา 3. สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทะวิโล จะเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง ปุเรสัพพคุณากโร 4. หัทเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก 5. ทักขิเนสะวะเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก 6. เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว 7. กุมารกัสสโปเถโรมะเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิฐาสิคุณากโร 8. ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสึวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามะมะ 9. เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา 10. รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตะกังทชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง 11. ขันธโมระปริตตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตา 12. ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัตยัตตุปัทวา 13. อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสัตโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร 14. ชินะปัญชระมัชชิมหิวิหารันตังมะหิตาเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา 15. อิเจวมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตารายโย สัทธมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรดิ ชินะปัญชระคาถานิธิตา